เรื่องราวสุดสยองกับชายปริศนาที่ปรากฏตัวขึ้นในความฝันของคนเกือบครึ่งโลก เงาดำ สวมหมวก และการยืนจ้อง นี่คือเรื่องราวสุดสยองที่เกิดขึ้นในความฝัน พบกับเรื่องราวในวันนี้ครับ HATMAN ปริศนามนุษย์หมวกสุดสยองครับผม วันนี้ก็ยังไม่มีคลิป found footage จึ้งๆ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ขอเวลาจัดทำกันอีกสักนิดครับ เรื่องสยองต่อไปไม่นานเกินรอแน่นอนครับ แต่ในวันนี้ผมได้ไปเจอคอลัมน์หนึ่งมาครับที่มันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากกับปริศนาที่ถูกเรียกว่า HATMAN ครับ มีชาวต่างชาติหลายคนเลยครับที่ออกมาเล่าเรื่องราวสุดสยองนี้ ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าชาวไทยจะมีการพบเห็นหรือพบเจอเรื่องแปลกแบบนี้กันบ้างไหม ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นกันก็มาเล่ากันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เงาปริศนาที่สวมหมวกปีกกว้าง ถูกเรียกว่า HATMAN ครับหรือมนุษย์หมวก ซึ่งมักจะเกี่ยวข้องกับอาการผีอำที่เป็นอัมพาตขณะหลับ และการกินยาแก้แพ้ที่เกินขนาดครับ แต่บางคนที่เคยเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตสุดลึกลับนี้ ก็เชื่อว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากกว่านั้นครับ ในโลกอินเทอร์เน็ตที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสุดแสนจะแปลกประหลาดนั้น ฟอรัมออนไลน์ได้สร้างตำนานเมืองใหม่ๆ และเรื่องลึกลับอีกมากมายครับ แต่ท่ามกลางเรื่องราวเหล่านี้ครับ มันมีสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งที่ถูกพูดถึงซ้ำๆ นั่นคือมนุษย์หมวกครับ หรือ HATMAN ที่แตกต่างจากตำนานอื่นในโลกออนไลน์ครับ HATMAN นั้นอาจจะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องแต่งครับ แต่เป็นสิ่งที่ผู้คนทั่วโลกเคยพบเจอและเห็นมันจริง ๆ ครับ มีกระทู้มากมายครับที่ถามว่ามีใครเคยเห็น HATMAN บ้างไหม และพบว่าผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยต่างเคยพบเจอประสบการณ์ที่คล้ายกันครับ พวกเขาเห็นเงาลึกลับ สวมหมวกปีกกว้าง โดยมักจะเกิดขึ้นขณะที่เขาเป็นอัมพาตขณะหลับครับ ความคล้ายคลึงของประสบการณ์เหล่านี้ มันชวนให้ทุกคนในคอมเมนต์นั้นขนลุกไปตามๆกันเลยครับ แม้ว่าจะมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์สำหรับปรากฏการณ์นี้ แต่บางคนก็เชื่อว่า HATMAN นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ลึกลับและน่ากลัวมากกว่านั้นครับ HATMAN เป็นบุคคลลึกลับที่มีผู้คนทั่วโลกต่างเคยพบเจอและพบเห็นมาก่อนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาที่เกิดอาการผีอำหรืออาการอัมพาตขณะหลับครับ ซึ่งทำให้ร่างกายของเรานั้นขยับไม่ได้ แม้ว่าจะรู้สึกตัวอยู่ก็ตามครับ ตั้งแต่สมัยก่อนละครับ ผู้คนมักจะเห็นภาพหลอนแปลกๆ ระหว่างเกิดอาการผีอำเช่น รู้สึกเหมือนมีใครมานั่งทับ หรือเห็นปีศาจเห็นผีบ้าง แต่ HATMAN นั้นมันต่างออกไปครับ เขาจะเป็นเงาดำร่างสูงใหญ่ สวมหมวกปีกกว้าง บางครั้งก็มีเสื้อคลุมยาวครับ ไม่เคยสัมผัสตัวเหยื่อ แต่ทำให้รู้สึกกลัวเป็นอย่างมากครับ แม้ว่าเรื่องราวของ HATMAN นั้นจะโด่งดังในโลกอินเทอร์เน็ตในช่วงไม่กี่ปีมานี้ แต่จริงๆแล้วมันก็มีบันทึกการพบเห็น HATMAN นั้นมาตั้งแต่ปี 2001 แล้วครับ โดยในปีนั้นเองครับทิโมธี เอ็ม บราวน์ จูเนียร์ได้สร้างเว็บไซต์ที่ชื่อว่า The HATMAN Project ครับ เพื่อศึกษาปรากฏการณ์นี้โดยเฉพาะ บราวน์ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ The HATMAN Project เล่าว่าเขาสนใจที่จะศึกษาปรากฏการณ์ HATMAN ครับ เพราะเขานั้น เคยเจอมาด้วยตัวเองครับ และพบว่ามีคนอื่นอีกมากมายเลยครับที่พบเจอเหตุการณ์ประหลาดนี้เหมือนเขาครับ เว็บไซต์นี้เปิดให้ผู้คนแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ HATMAN ซึ่งทุกๆคนต่างบอกว่ามันเป็นเงาร่างสูงใหญ่ครับ สวมหมวกปีกกว้างเหมือนกัน และมักจะยืนจ้องอยู่ที่มุมห้องครับ แม้ว่าเรื่องราวของ HATMAN นั้นจะกลายเป็นมีมตลกบนอินเทอร์เน็ตครับ แต่คนที่เคยเจอมันจริง ๆ นั้นต่างรู้สึกหวาดกลัวครับ ความคล้ายคลึงกันครับของประสบการณ์เหล่านี้คือ HATMAN นั้นจะยืนอยู่ที่มุมห้องไม่ได้ทำอะไรเลย เพียงแค่จ้องมองเราจากความมืดครับทำให้เกิดคำถามมากมายที่ว่า HATMAN นั้นคือใคร และทำไมเขาถึงปรากฏตัวขึ้น หลายคนเชื่อว่า HATMAN นั้นอาจจะเป็นมนุษย์เงาครับ หรือสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่ปรากฏตัวขึ้นให้มนุษย์ได้เห็น บางคนมองว่ามนุษย์เงานั้นเป็นปีศาจครับ บางคนก็มองว่าเป็นผู้พิทักษ์ รูปลักษณ์ของ HATMAN จะเป็นรูปร่างเงาที่สูงใหญ่ สวมหมวกปีกกว้างทำให้หลายคนเชื่อว่า HATMAN นั้นเป็นมนุษย์เงาครับ แคทเธอรีนแลมแลนด์ครับ นักจิตวิทยาทางนิติเวชครับ ได้สัมภาษณ์คุณโรสแมรี่เอเลนกิลลี่ครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเหนือธรรมชาติ คุณกิลลี่นั้นได้เชื่อว่ามนุษย์เงานั้นอาจจะเป็นยินครับ หรือจินตามตำนาน แต่บางครั้งก็แปลงไม่สมบูรณ์ครับ จึงทำให้ต้องสวมหมวกและผ้าคลุมเพื่อปกปิด กิลลี่คิดว่า HATMAN นั้นอาจจะเป็นยินที่สวมหมวกเพื่อปกปิดรูปร่างที่ไม่สมบูรณ์ก็เป็นไปได้ครับ ตอนที่ผมอ่านมาถึงตอนนี้ผมยังอุทานเลยว่าฮะ เอาจริงดิ แปลงร่างไม่สมบูรณ์ก็เลยใส่หมวกบัง ใส่ชุดบัง พูดไปก็ฮาไปครับ แต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงทฤษฎีก็ยังไม่มีข้อพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ว่ายินนั้นมีอยู่จริงครับ อย่างไรก็ตามครับ วิทยาศาสตร์ก็มีคำอธิบายอื่นๆ เกี่ยวกับ HATMAN อยู่เหมือนกันนะครับ การที่จะทำความเข้าใจได้ว่าทำไมคนเราถึงเห็น HATMAN ได้นั้น เราต้องเข้าใจกันก่อนว่าอาการผีอำหรืออาการอัมพาตขณะหลับนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ เวลาที่เราหลับนั้นร่างกายจะผ่านวงจรการนอนหลับอยู่หลายช่วงครับ มีช่วงหนึ่งที่สำคัญนั่นคือช่วงเรมครับ ซึ่งในช่วงที่เราฝันนั้นในช่วงนี้สมองจะสั่งการให้ร่างกายของเราเป็นอัมพาตชั่วคราวครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เราลุกขึ้นมาทำตามความฝัน ปกติแล้วเราจะตื่นอาการอัมพาตนี้ก็จะหายไปครับ แต่บางครั้งสมองที่ตื่นแล้วแต่ร่างกายก็ยังคงเป็นอัมพาตอยู่ครับทำให้เกิดอาการผีอำและอาจจะเห็นภาพหลอนได้ครับ คนที่เห็น HATMAN มักจะเห็นตอนที่เกิดอาการผีอำครับ HATMAN มักจะยืนอยู่เฉยๆไม่พูดไม่ทำอะไร นักวิทยาศาสตร์จึงเชื่อว่า HATMAN นั้นอาจจะเป็นเพียงแค่ภาพหลอนครับที่เกิดจากอาการผีอำนั่นเองครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากครับที่จะอธิบายว่าทำไมหลายคนจึงเห็นภาพหลอนแบบเดียวกันเกือบครึ่งโลกเลยครับ เมื่อ 20 ปีก่อนครับ ตอนที่ The HATMAN Project เริ่มต้นขึ้น HATMAN นั้นยังไม่เป็นที่รู้จักครับ แต่ในปัจจุบัน HATMAN กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง เหมือนกับพวกตัวตลกเพนนีไวท์แดคูล่าหรือสัตว์ประหลาดของแฟรงเกนสไตน์ที่มัน mass ขึ้นเรื่อยๆครับ ดังนั้นเวลาที่คนเราเกิดอาการผีอำก็จะมีแนวโน้มที่จะเห็นภาพหลอนเป็น HATMAN ครับ เนื่องจากเรารู้จัก HATMAN มาแล้ว แล้วเราก็เก็บไปฝันนะครับ เหมือนเราดูหนังผี แล้วเราก็มักจะเก็บไปฝันแบบนั้นนะครับ แม้ว่า HATMAN จะน่ากลัว แต่ก็มีบางคนอยากเจอเขานะครับ ถึงขั้นพยายามที่จะเรียก HATMAN นั้นให้มาเจอในฝันเลยทีเดียวครับ ว่ากันว่า HATMAN นั้นมักจะปรากฏตัวให้กับคนที่กินยาแก้แพ้เกินขนาดครับ ซึ่งไอ้ยาแก้แพ้เนี่ยมันมีสารที่เรียกว่าไดเฟนไฮดามีนหรือว่า DPH ซึ่งมีผลข้างเคียงทำให้เกิดอาการประสาทหลอนได้ครับ หลายคนเลยลองกินยาตัวนี้แบบเกินขนาดครับ เพื่อหวังว่าจะได้เห็น HATMAN แล้วเอาประสบการณ์เหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในโลกอินเทอร์เน็ตครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายมากครับ เพราะนอกเหนือจากจะได้เห็นภาพหลอนแล้ว DPH นั้นยังทำให้เกิดอาการสับสนใจสั่นและเวียนหัว และอาจจะถึงขั้นชักก็ได้เลยนะครับ ดังนั้นอย่าลองทำตามเด็ดขาดนะครับ เอางี้ดีกว่าครับ ไม่ใช่แค่คนที่กินยาแก้แพ้เกินขนาดเท่านั้นที่จะเจอ HATMAN ครับ บางคนก็มีลักษณะอื่นที่แตกต่างออกไปที่เจอ HATMAN นะครับ เช่นคนที่ดื่มกาแฟมากเกินขนาด ดื่มเหล้ามากเกินขนาด หรือบางคนที่เจอตอนผีอำเฉยๆเลยก็มีเหมือนกันนะครับ จริงๆ เรื่องราวนี้มันก็เหมือนกับบิ๊กฟุตนั่นแหละครับ ยังไม่มีใครจับ HATMAN มาพิสูจน์ได้จริงๆ สักทีว่าเขานั้นมีตัวตนอยู่จริง ๆ หรือเปล่า ส่วนตัวผมคิดว่าเรื่องราวนี้มันมีความคล้ายคลึงกับ This Man ครับเป็นอย่างมากเลยสำหรับใครที่ไม่รู้จัก This Man นั้นผมขอเกริ่นคร่าวๆสักนิดนึงครับ This Man เป็นชายปริศนาที่ปรากฏตัวขึ้นในความฝันของคนทั่วโลก ย้ำนะครับว่าในความฝันเป็นปริศนาที่ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร และผู้คนต่างเคยเจอชายคนนี้และเป็นชายคนเดียวกันครับ ใครที่อยากรู้จัก This Man มากกว่านี้ ว่าเขานั้นคือใครและตัวอะไรกันแน่ สามารถไปย้อนฟังกันได้ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ ถ้า This Man เป็นปริศนาที่พบเจอในความฝัน HATMAN ก็อาจจะเป็นความสยองที่คุณตื่นมา ก็จะเจอเขาอยู่มุมห้องครับ HATMAN อาจจะเป็นแค่เพียงเรื่องเล่าหรือจินตนาการของเราก็เป็นไปได้ครับ ถึงอย่างนั้นมันก็ยังน่าขนลุกอยู่ดีครับ เวลาที่นึกถึงเงาดำๆสวมหมวกปีกกว้างมายืนจ้องเราตอนกลางคืน จริงไหมล่ะครับ แต่ถ้ามันน่าสยองมากกว่านั้นล่ะครับ ถ้า HATMAN ไม่ใช่เพียงแค่ภาพหลอน แต่เป็นใครจริง ๆ ที่สวมชุดแบบนั้น แล้วมายืนจ้องเราอยู่มุมห้อง เป็นคนจริง ๆ แค่คิดก็สยองแล้วครับ ขอบคุณที่แวะเข้ามาฟังเรื่องราวต่างๆ ที่ช่องเล็กๆของพวกเรานะครับ ที่ชอบพูดคุย สามารถพูดคุยหรือแนะนำเรื่องราวต่างๆ ได้ที่ในช่อง iTalk ได้เลยนะครับ เพราะการพูดคุยเป็นเรื่องที่สนุก และก่อนจากลากันไปเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่อง HATMAN กันบ้าง หรือมีตำนานเมืองหรือเรื่องราวแบบไหนให้ผมอยากเล่า สามารถพูดคุยได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอไปเตรียมตัวเจอ HATMAN ในคืนนี้ก่อนละครับ ขอบคุณครับ